ตอนนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ หลายๆคนก็เตรียมมองหาของขวัญที่จะไปจับฉลากกัน
อา
จะซื้อของไปมอบให้กับคนที่เราอยากจะให้ของขวัญเขาตอบแทนเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวเวลาเอาไปจับฉลากใช่ไหมเตารีดเตาเอออะไรพวกนี้สารพัดอย่าง
ครับ อืม อา ใช่เตาอบ อืม
แต่ว่ามีคำแนะนำมานะคะว่าต้องดูดีๆ
ครับ
ต้องดูว่าได้รับมาตรฐานการรับรองดีหรือเปล่าไม่ใช่ใช้มาไฟลุกพรึบขึ้นมา
อืม โอ้ใช่ โอ้ นะครับ
อันตรายอีก
ใช่
เพราะว่ามีการเข้าไปจับกุมได้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI เข้าไปตรวจค้นโกดังของกลุ่มชาวจีนขายสินค้าไม่ได้มาตรฐานขายที่ไหน
ครับ อื้อฮือ
แพลตฟอร์มออนไลน์ที่เราสั่งๆกันนี่แหละค่ะ
โอ้โฮนี่ไง เวลาเห็นถูกผิดปกติเนี่ย
แล้วที่เราพูดมาสักครู่นี้หม้อหุงข้าวหม้อสุกี้
ครับ อืม ครับ
เจอสารพัด
อุ๊ย
ที่เอามาขายกันเนี่ยนะคะ
เออ เนี่ยนะ
ของกลางที่เจอเยอะมาก ไม่ใช่แค่เครื่องใช้ไฟฟ้านะ ยังมีพวกเสื้อผ้าสินค้าอะไรอีกหลากหลายมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องดูดีๆด้วยนะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่ DSI พร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม เจ้าหน้าที่ศุลกากรร่วมกับตำรวจและฝ่ายปกครองนี่ค่ะนำหมายศาลจังหวัดสมุทรสาครเข้าไปตรวจสอบโกดังเก็บสินค้าสามโกดัง ภายในโครงการให้เช่าโรงงานและคลังสินค้าแห่งหนึ่งที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ ตอนที่ไปตรวจเนี่ยเจอแต่คนงานเฝ้าโกดังไม่พบเจ้าของในโกดังมีสินค้าที่ไม่ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือว่ามอก.ถูกเอามาเก็บไว้ที่นี่เป็นจำนวนมากแล้วสินค้าเหล่านี้เนี่ยก็จะเอาไปจำหน่ายทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยอายัดเอาไว้ตรวจสอบก่อน การตรวจค้นครั้งนี้เนื่องจากได้เบาะแสมาว่าที่นี่เนี่ยเป็นคลังสินค้าของกลุ่มคนจีนที่จำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ แล้วคุณผู้ชมดูนี่ค่ะ สภาพของที่เอาไปเก็บเอาไว้
อืม โอ้โฮ อืม
ลองฟังจากเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ไปปฏิบัติงานวันนี้กันก่อนค่ะ
มีเบาะแสว่ามีกลุ่มชาวจีนนะฮะลักลอบการจำหน่ายสินค้าที่ ไม่ผ่านมอก.และขณะเดียวกันอาจจะมีการลักลอบการ บางส่วนนะฮะว่า ได้มีการชำระภาษีถูกต้องโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะฮะ ทาง DSI ก็เลยได้ มีประสานงานกับทางสำนักงาน สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมนะฮะเพื่อเข้ามา ตรวจสอบนะครับซึ่งทางเราก็ได้นำขอหมายค้นจาก ศาล จังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็มีการบริการระหว่าง หน่วยงาน DSI เองนะฮะกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วก็สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อมาเก็บ รายละเอียดข้อมูลพยานหลักฐานนะครับ ก็เป็นเป็นการตัดวงจรสินค้าที่ไม่ปลอดภัยก่อนเข้าถึง สู่มือผู้บริโภคนะครับ
สินค้าของกลางที่ตรวจพบในโกดังแห่งนี้มีหลากหลายประเภทนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก หม้อหุงข้าว หม้อต้มสุกี้ อันนี้เมื่อสักครู่ที่เห็นเหมือนแบบมีไลฟ์สดขายด้วยนะ
ครับ เออโอ้โฮ
เออแล้วนี่ค่ะ โอ้โห ปลั๊กอย่างนี้อันตรายมากเลยนะถ้าแบบ
ปลั๊กนี่ ไม่ได้มาตรฐานอยู่ดี ถ้ามันพรึบขึ้นมาทำไงอะ
รถไฟไหม้บ้านอะไรได้นะคะ ต้องดูดีๆนะคะ
เออ
พัดลมกระติกน้ำร้อนมีหมดนะคะ แล้วก็ยังมีสินค้าเบ็ดเตล็ดต่างๆ
ครับ
กระดาษทิชชู่ กระติกน้ำเก็บความเย็น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เสื้อผ้าแผ่นกันกระแทก อุปกรณ์เครื่องมือทางการเกษตร อันนี้แค่บางส่วนนะคะ จริงๆยังมีอีกเยอะมากก็คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย โกดังก็ใหญ่นะของของของเขาก็เยอะมาก แล้วก็มีการตั้งโต๊ะอุปกรณ์สำหรับไลฟ์สดขายสินค้าด้วย จากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบแหล่งที่มาของสินค้า รอให้เจ้าของเนี่ยเอาเอกสารมาแสดงถึงกระบวนการจัดซื้อนำเข้าและจำหน่ายก่อนนะคะ เอามาจากไหน ถ้าไม่นำมาแสดงก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ส่วนคนงานที่เฝ้าโกดังเนี่ยให้การว่าเป็นแค่คนงานคนหนึ่งที่มาทำงานแพ็คสินค้าส่งกับไลฟ์สดขายสินค้าเท่านั้น ตัวเขาเองเขาบอกเขาก็ไม่เคยพบเจ้าของโกดังเหมือนกัน เจ้าหน้าที่คุมตัวทั้งหมดไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
อื ม
แล้วก็มีจำนวนหนึ่งนะคะพบว่าเป็นแรงงานข้ามชาติไม่พกพาใบอนุญาตด้วย ก็ต้องส่งตัวไปดำเนินคดีอีกค่ะ